อืม
con chồng ngọc chạy cô bây giờ chắc có con bạc chạy ngọc chạy bay lottery เก้าใบหอยหลัง
อื ม
ก็ดี
ก่อนแต่มัวเผาถูกกังเลยอะไรแนวให้กินบุญอะไรลบ
อืม
อืม
ว้า
ตัวต่าง
จบนักไร โดยเก้า
ทางอำมาเรก็ใครไปต่อ
อายุหกสิบหก
อำมาเรใส่บาเบ
เรียกไปเจ้า
อืม
บุญเนาหักดี
ทางมันแน่
ๆอืม
ใจมันแน่
ใครจำแน่
สามห้าห้าจำที่หนึ่งแล้วก็กำลังเอามวยเกลียว
ไอ้วะ
ความพกเนาะ
มา ไปต่อโดย
ยายยอมแต่ไปเจ้า
บ่
เฮ้ยไปเจ้าหรือเปล่า
โดย
ไป
ไก่ท้ายเลยบอกน้องหมอมหกหนึ่งห้าเลยแล้วแกคำที่หนึ่งบอก
สี่สองหก
สี่ ฮะ
สี่สองหก
ไปที่สองหก
สี่สองหกเออ
บุญเบปอนเป็น
ความผิด
เราขับรถไอ้ม่อมกันนะ
โดย โดยโดย
เราจะว่างานออนมอมดู
พวกกำวัดชุดนกมามจะว่างานเอานกมามบุญพุทธิบุญช่วยแล้ว
อื ม
ก็บุญละเพื่อขี้
กดบุญบุญดิขี
เรา
เราจะสวดมนต์กูไงไป
ทุกมันทุกไง
มัน
อืมแต่บือจะสวดมนต์คือยังไง
แล้วจงมาปฏิบัติธรรมหนึ่ง
อืมปฏิบัติธรรมหนึ่ง
ครบวันสิ้น
ก็ได้ทำย้อม
กะ
แล้ว
นุอบมยะยองนุ่งก็ยะนุ่งแดง
เอาอื ม
อืม
คือคอยเปิด
เออดีมาให้กับยางไปเออดี
ว่า
นุ่มอมไป
อ๋อ
เออมาบทจะปฏิบัติธรรมมันดูบีมาไกลเลยเฮ้ยไปแต่เนาะไกลเลยอิน
ใช่ฮะ
คอยหาคอยบุญ
แต่เนาะ บีไกลเลย
เงินสี่พันพอ
คอย
บึ้นสี่พันพอ
เออ
เนอะ
ไปมาให้โมโดอันบวชนะไปอย่าแปลกไปจนนักใจวันที่หนึ่งแต่น้องบวชไปกุบใจแล้วนี่
อืมคือ
ตอนนักใจวันที่หนึ่งวันนั้นน้องบวชน้องก็ปลอมประยวงฮะน้อง
อืม
จ้างโด
อืม
อืม
จนบวชบวชนะนะก็คุยก็ก็กลัวเนาะแล้วก็ทุกข์
อืม
โอ้ยอามาเรียนก็เออพอ
เออฮะ
อืม
ให้รถจุกกองเอ้ยนะ
บ้าไป
เขียนสองเจ็ดสองแล้วไปศูนย์สองศูนย์ตั้งบ่เออแม่
อื ม
อืม
อืมอืม
นาคุณเขียนไอ้จำสองศูนย์สอง ต้องเกลงจะเขียนเกิดจักมันดู ไม่ติด
ไกลอะ
อย่าดวงให้คนเก อย่าแปลกปูนเกแม่
อืม
รถตัวโนใจแล้ว
เราคงอืม
โอ้
โตจีแล้วว่า
พ่อกูบอนุมายังไง เว้อ
อ๋อก็เออมันเลยเนี่ย
มันวิเด็กวีใจสิบบาทแกวีแจ้ง
อืม
อืม
มันใหญ่เนี่ยใหญ่เนี่ยโอ้
โอ้มันใหญ่ยักษ์กันใหญ่ยักษ์กะรอยคุณร้อยใหญ่
โอ้ ยมันยังเป็นหมดบัตรเลยเนาะ
ใหญ่แม่มา
มาอามาห้าดวงก็พวกโต๊ะnó ăn chí chắc chắc trên song song sùnก็พวก
ถ้า
อืม
ดวง
ก็ชุนจะอันให้ไม่ได้
อืม
ก็ให้กับผู้โตเลยเลย ไม่ไม่ก็ไปแต่ดึงกับบุญแม่ดอยคุณรอยเลยบังมาโต กู โต ก็ว่าก็โตเล็กใจอันไหนลอตเตอรี่ตัวใจดิน น่าจริงเราฉันไอ้เขียนออนไลน์คุณไรก็ไอ้เนาะก็ไปเขียนไอ้สิบ
นักเลยฮะ
ไปเติมเล็กทุนมาโตโต
ดวง
ดวง
อืม
ให้คือแกเล็กแรง
แล้วมันนวานนะสองตัว
นัวเปลี่ยนกะสิบบาทนำเป่าเปอ
ว่าบนข้างด้วย
เลขมันเกก็มาเปลี่ยนก็ไปตัวหกหก
โอ้
อืม
มันก็สุดท้ายใจวินักฉันเองเหมือนกัน
แล้วก็ไอ้ก็ได้ดิ้งไอ้ก็ได้กี่ดุงให้ก็ได้ก็ได้กี่ดุงให้ให้ก็เคลียนอันอันใกล้กับเนี่ยเลย
อื ม
อืม
คือฮะก็เขาเขาก็ดงก็คุยใส่ตัวเนาะ
อืม อืม
พี่ก็ไปไปไกลวิเคราะห์มวนอา
ให้บุญเลขให้อ้อนโมงเจอจัดอันบุญใกล้ละ
อืม
เฮ้ย
ทำบุญ เลยก็บุญก็ใกล้ก็บุญก็ใกล้
มา
เขาน้องไอ้มา
มาบนสุดที่มีรองเด้
นี่เราในตัวงาน
<laughs>
ตัวงานเปิดแม่มอดบอยน้องไปแห้งตัวเล็กน้องมอดน้องไปเจ้าพ่อหนาหนาไอ้ก็หนเต้แน่หนา
อืม
ทีนี้เราที่ดุงเลยคิดเขียนอ่อนไง
อืม
จงจงงานงานงานไงซากบ่
ที่สัก ไงนุกมอมโจบุชุ่ม
ประชุม อืม
นี่เราโจไหน
บ่
โจหักเคโตเปิดนี่เรา
อืม
โจประจำเขาแน่
โอ้ โทษ
กันนักรับแอกันนะบุญแล้วหลาสตางแกแต่เราครับ
แม่
เราก็บุญหาที
อืม
โอ
อืม้
ไงแกแกมันใจไงสากกว่าเดียวฮะ
อืม เฮ้ วันที่ยี่แปดที่ยี่แปด
ง่วง ง่วง ง่วงไงซากบ่ง่าย
ย้อนย้อนบอก
เนื่องยิบเก้า
อืม
ชักมันไง
ซัก
ชักมันไง
นุกมอมโจบแน่
แม่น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 เจ้าอาเตะบนแน่ก็เบิดไปแต่มาจับงานโอ้ยแล้วมาแต่ที่จะตั้งโตเนาะ
อืม
อืม นุกมอมโจทีนี้อ่องนุกมอมแกโจ
วัด ที่จังโต
จบตะดอย
เฮ้ยฮะ
อ๋อ
อืม
พ่อมันเอาสุขขยุ่งมาไป
มันมันเอาจะรับทุนกับมันห้าสิบกว่า
งะงางมาไปเอ้ยเพิกสุ
โดย
มันเอาจะประชุมกับมัน
ขาด
สามสิบกว่าเกือบต่อร้อย
โดย บืนอาเตรับอาเตนาราตั้งบ่โดย
แต่รับทุนการศึกษามาสอบมาทำบื้น
อ๋อนะ
เอาชอบนะตัวอันดับบนแน่
โอ้จะรับคนนะ
จะรับ
นะ
โอ้จะ
โบแนว
โอ้จบ
รับคนนะเลย
อืมรับทุนรับ
อืม
อ๋อ
ผ้าไตรมัน
โจ้ ฮะโอ้ยนุกมอมตัวเปื่อ
ก็ครบ เปี้ย
อืม
อื
โจ้ฮะ
ม เรารับคุณหนึ่งนายเลย
อ่าคุณหา
อืม
รถไปจอด <laughs> คนจัดดอกท่าเก้า
อื ม ไปไปไปจะนักตังนกหมอมก็เจ้าบาท
อืมตั้งตั้ง
ไปเมื่อวานก็จะเอาไว้แล้วเนี่ย
ตังน้องบ่ คือหักไป
อืม
เต็มประตูแล้ว
โดย
อืมตั้งดูตั้งบาเดือนไปเดือนแล้วเฮ้ย
มาให้ที่รับกูคืน
ไปโดย
อืม
อ๋อจะรับสุรินทร์ดอกบ่
รับบัวเสด็จ
อืม
อืม
ตั้งนะ
เอาโปะนะเกเฮอกดมาม ก็เกนุกมามไปอันกดมาม เออปัดเท่าแน่กูว่าน่าหมดเลยเรื่องก็ว่าแกแก
<laughs>
อย่าด้วยอย่าเดินไปเออกันนี่วัดให้บุญเก้าจ้าก็ไปโจน
โอ้โอ้
กะกลัวกินเลยต้องไงเกนุกมามโวศรัทธาเลย
อืม
เงยเลยโอเคโอเคโอเค
เอ๊ะ
อย่าโยงไปเก่งจนโอเคนะโอเคโอเค
อืม
ใจเลยฮะ
<laughs>
โดย
เนาะ โอ้แกแกเขากดมองมอมเด้อไป
เพลง เพลงผมโอเคแต่เนี่ยออกโอเคเนาะ
โอเค
โอเค
โอเคโอเคเลย
โอเคเหรอ เราก็ยุ่งยุ่งกลัวงั้นเนาะ
แม่ ดัก
อืม
ว่านามองมันเอง
กันไป
ในออกนุมัมโอเคแล้วว่านานิงกัวกอดเนาะ
แล้วโน่นกลัวในประเทศ
เย้า
อืม
เย้าไปจะจังได้เนอะ
ไม่เลยนะเจ้าเยอะเย้ยให้
อืม อืม
น้องตัวเองไงเกมคิดถึงหลวงพี่หลวงพ่อบ่หน่อยเอ้ยไม่น้อยไม่เราบอกเงี้ยล่ะ
ได้เนี่ยอ่ะ
เออเราเจ้าเงี้ย
แม่เนี่ย
เจ้าคุณทำไมคุณทำไมไม่เนย
อืม
หลวงหลวงพี่ทำตัวเลยเด้อทำตัวเจ้าทำตัวเลิงก็บุญเนาะไอ้พวกจะให้
บุญจัง สามตัวแล้วเหรอเด็ก
อืม
ไอ้บ้าโตก็อะไรฮะเนาะ
บ้านเราอันหากระดองไปเจ้าผู้คนรักเล็กนะอันที่เดินแกกี้ไปต่อเลยได้ไหมไม่มีจังหวะ
อืม
น้องน้องไปออน
ได้เลย
ลงไปอะไรหาไปนี่เลยโอ้ตกจังหวะกระบุญไม่น้อยไป
คนให้ไป
วัดสุทัศน์มาให้มันธรรมดาเด้อไป
ย้ายกันนะให้โต้ให้ใจโต๊ดเลยฮะไปไปโต๊ดเลย
ก็ มองเนี่ยมันกดมา
ก็แม่มาได้จอยเถอะ
เด้อ
อืม
ไอ้ที่ยองมัดห้องแก
ปลาเดือนปลาจี้เลยเนาะหมอม
เออ
กันนี้กลัวบุญเล็กอันปลาเดือนเป่าปลาเดือนเป่าแค่ เข็นเป่าบุญแล้วไรเล็กกันเป่าบุญมองจะโตมาดื้อโตตัด
แต่
อืมว่าลงเป่าแค่รถเท่าไหน กิสโกคะเนตะบือแล้วก็มองจริงจีก็ละแกเนาะก็นบาดุงดิงกัวดุงนาโยมไอ้ละแกปะที่ละแก
ไม่ ให้โต๊ด
มาก็บุญไรห้าเดือน
ไม่
อืม
นะอาจารย์
กันจีก็ไรเลยห้าสิบบาท
อาจารย์ตั้มไม่เพียงน่ารักเลย
ดูกุด
บอก
การโทรศัพท์ว่ะ
คง โอ้นกโทรศัพท์บนแก
อืมโทรศัพท์ชายเนาะ
อ๋อ
ฟ้างูหมอมโทรศัพท์
ฮะ
ก่อนจุกมองเนาะก็ของของงูหมอมไอ้แกเลยแน่บิหาไปกินแน่เขาเก้มาไป
โดย
เราไปซิมเอออันแน่อู้ไอ อู้ไอเชื่อมไว้ไปดูอนุมอมนุมอมก็ตัง
โทรศัพท์เลยเหรอเกอ
บะจุกเราจะแอน
อืม
ทัดเตียเนา
อืมของ
ซิมชุกกันนะตักบ่ไหม
อืม
ในยาอ่อนใจแบบนี้เรามาให้ดึงว่า
อืมว่านางปรากฏแน่
ก็อาคารชิมมอมเขาแกก็รับตั้งมา
ว่าว่านาดิงปอกอดแน่
คนดึงโป๊หาดอกมา
ก็นาเขาดึงจ๋า
พอดิง
คนดึงโป๊
พอดิงปอ
เออนุมอมดึงปอ
น้องมันดึงโป๊หาอันให้นะ
โต
อืม
พวกบุญได้โจ
ว่า
อนุมอมใจอ่อน
Oppo อืม แล้วหน้านี่
ของอีเมยให้ไอโฟนนะปันกิเมนพันห้าเว้ยไม่สิกิเมนเลยจะจาง
หน้าของเด
ของอีเมยไอ้โค้ยนะไปมอร้านแรกไอพันห้า
โค้ย บอ
เฮ้ยไม่มาที่
กดแล้วนี่เจ็ด
ยกง่ายจะสุดแต่เหรอ
กัดอิง
เยอะตัดหา
อ่าเราก็รับกดผมกด
รับนะนะกะโถไอ้กล้องกัน
เนื้อ
ผมกดที่ไฟกล้าว่าเราไปอยู่ที่อันนี้จะพัก
อันนั้นตัวเล็ก
เอาเราโตเลย
แล้วโจ
แล้ว
ไอ้ดงกวงเนี่ยซิม
ตะเตียนาหังใจหนูหมอม
ซิมดงกัวเดี๋ยวจะเป็นตอละจำ
ก็แอบซิมแล้วก็เผลอของหนูหมอมก็เชิญบุญใส่ซิมสุกุดู
อืม บอ
แกแล้วเนี่ยพี่ลูกไปไงเขาเก้พอดีไหมน้องไปอู้อู้ไอ้ผู้คอยเก็บไปอนุมอมฮะนุมอมก็ตังดูอนุมอมโตก็อู้ใจ
อืม อืม
ใช่ไหม
อย่าเอามา
ปลาปลาเนี่ยตมุปลาเนี่ยนะจอนแล้ว
โจ้ห้ากัวดุง
ฮะเนี่ยแม่นจำ
เจ๊ฮาแนวกับบา
อ๋อ
โอ้ย
ก็เดิน
<laughs> ก็
ฮาแนวกับบา
อืม
ก็เดินก็ดุ้งก็
แต่อนุมามกับบืนอนุมามแอฮาแนวอ่ะ
ดีว่า
เอ้ยดึงว่า
ไอ้ฮันแน่จีดอเออ
นุมามแอกับบืนทางนี้ก็นะ
นั่นปะ อืมก็น่า
อืม
ไอ้ก็
นุมามดึงบ่าเอง ให้สุมักให้อยากบืน
เออ บอ
ทุกอย่างบืนพี่อยากบืนกับแบบเก้ แล้วก็นตัวอันตบาจ้ะ
อืม
พี่ใหญ่เมื่ออันนกน้ำมวยพี่กลัวให้ใหญ่
ไอโฟนเนาะค่อย
ไอโฟนโคตรเขาอีเมยไอปัตหัดบอกนะตัดดอฉะนั้นนะจุมารันไปเม่นแอปันห้า
โอ้ โอ้ยรหัส
นะไอตัวไปตองเก้
รหัสไอ้บัต
หักไป
ไอโฟน
ไอโฟนนะไปอย่างดีเลย
บุญโจตั้งนาไปต่อ โตโจ
น่าจะอันแม่เกลือแบบนี้โย กระเป๋าเงินกระเป๋าโอ้ดึงว่ากูจะได้แนวก็แนบแนวก็แนบก็มาคือ
โอ้ปกันอ๋อนะเนาะอาแกกระเป๋าตังค์เอกกระเป๋าตังค์
ก็จริงๆก็ดึงว่าให้โยม
แม่นแม่นแม่น เราไอ้คนประมาณ
น้องมัมอ่ะ